ขี่จักรยานยนต์เสียหลักไถลไปไกลกว่า 50 เมตรศีรษะฟาดเสาไฟฟ้าเสียชีวิตคาที่ เกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนกัน 3 คันมีผู้ได้รับบาดเจ็บรวม 4 ราย ดาบตำรวจเมืองตราดพลาดตกแพจมน้ำอ่างคลองขวางสาหัส ขี่จักรยานยนต์เสียหลักไถลไปไกลกว่า 50 เมตรศีรษะฟาดเสาไฟฟ้าเสียชีวิตคาที่ เวลา 17 นาฬิกาวันที่ 1 เมษายน 2563 พันตำรวจโทหม่อมหลวงกสิพัฒน์จรุนโรจน์ร้อยเวรประจำวันสถานีตำรวจภูธรแหลมงอบได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มด้วยตนเองและมีคนขี่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุใกล้กับโครงการวิไลวิลล่าบริเวณถนนสายแหลมงอบบางกระดานตำบลคลองใหญ่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดจึงออกไปทำการตรวจสอบพบเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือกำลังทำการเก็บและเคลื่อนย้ายศพผู้เสียชีวิตเป็นชายทราบชื่อต่อมาว่านายสมพรวสันตกรไม่ทราบอายุและที่อยู่มีบาดแผลบริเวณด้านหลังใกล้กับท้ายทอยมีเลือดไหลออกมาจำนวนมากใกล้กับศพพบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีแดงหมายเลขทะเบียนกนน984 ตราและจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่านายสมพร และจุดล้มพบว่าลงเนินแล้วเสียหลักล้มในเลนด้านขวาแล้วถลายไปกับถนนเป็นทางยาวกว่า 50 เมตรก่อนที่จะไปฟาดกับเสาไฟฟ้าส่องสว่างจนเสียชีวิตอย่างไรก็ตามหลังจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรแหลมงอบได้เดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรแหลมงอบเพื่อร่วมชันสูตรศพกับแพทย์โรงพยาบาลแหลมงอบถึงสาเหตุการเสียชีวิตของอุบัติเหตุในครั้งนี้ เกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนกัน 3 คันมีผู้ได้รับบาดเจ็บรวม 4 ราย 1 ใน 4 เป็นหญิงท้อง 8 เดือนกู้ภัยช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลเร่งด่วน เมื่อเวลา 19:30 น.วันที่ 1 เมษายน 2563 ร้อยตำรวจเอกปัชญาพิมพ์รัตน์ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเขาสมิงรับแจ้งจากอาสาสมัครกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์ชนกัน 3 คันที่บริเวณใกล้ปั๊มทุ่งเศรษฐีถนนสายเขาสมิงสะใหญ่ตำบลทุ่งนนทรีอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดจึงออกไปตรวจสอบพบรถยนต์กระบะประกอบด้วยนิสสันนาวาร่าสีทองตกอยู่ในร่องข้างถนนสภาพพังเสียหายยับเยินจนแผ่นป้ายทะเบียนหลุดออกหายไปคนขับเป็นชายมีบาดแผลฉกรรจ์ที่บริเวณเข่าขวาอีกคันเป็นรถยนต์กระบะยี่ห้อฟอร์ดเรนเจอร์สีขาวหมายเลขทะเบียน 7 กท 3495 กรุงเทพมหานครตกอยู่ในร่องข้างถนนฝั่งตรงกันข้ามกับรถยนต์นิสสันนาวาร่าสภาพด้านหน้าทางขวามีรอยชนจนได้รับความเสียหายมีผู้อยู่ในรถ2คนคือนายทรงสิทธิ์และเพื่อนร่วมงานอีก1คนซึ่งมีอาการเจ็บที่หน้าอกและรถยนต์กระบะคันที่3ยี่ห้ออีซูซุสีแดงหมายเลขทะเบียนกต 4485 ชุมพรจอดไกลจากทั้ง2คันประมาณ50 เมตรได้รับความเสียหายล้อแม็กแตกเสียหายซึ่งขับโดยนายภัทราวุฒิเกตแก้วอายุ30 ปีซึ่งมีคนงานนั่งมาด้วยด้านหลัง2คนและหญิงสาวท้องแก่8 เดือนที่นั่งมาด้านหน้ามีอาการเจ็บแน่นท้องซึ่งผู้ได้รับบาดเจ็บทั้ง4รายอาสาสมัครกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือเขตอำเภอเขาสมิงนำส่งโรงพยาบาลเขาสมิงแล้วนายภัทราวุฒิเล่าให้ฟังว่าตนเองและหัวหน้าขับรถยนต์กลับมาจากการตัดทุเรียนในสวนที่อำเภอเขาสมิงและกำลังจะเดินทางกลับไปที่จังหวัดจันทบุรีโดยขับมาตามกันเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุรถยนต์นิสสันที่วิ่งสวนมาชนกับรถยนต์ตนเองจนยางระเบิดล้อแม็กแตกจึงได้จอดริมถนนซึ่งตนเองไม่ทราบว่ารถยนต์ที่ถูกชนเป็นรถของนายหัวกระทั่งตนจึงลงมาดูก็รู้ว่าเป็นรถยนต์ของนายหัวที่ขับตามหลังมาด้วยกันคิดว่ารถนิสสันนาวาร่าชนกับรถของตนเองแล้วจึงมาชนกับรถของนายหัวที่ขับมาตามหลังจนทำให้เกิดความเสียหายและได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัยโทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
ดาบตำรวจเมืองตราดพลาดตกแพจมน้ำอ่างคลองขวางสาหัสลูกน้องกู้ภัยทีมแพทย์ช่วยเต็มที่สุดท้ายยื้อชีวิตไม่ไหวเผยผู้เสียชีวิตเป็นตำรวจดีเมืองตราดเป็นที่รักของประชาชนในตำบลเวลา 11:50 น.วันที่ 2 เมษายน 2563 สมาคมกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดได้รับแจ้งให้ตรวจสอบผู้จมน้ำภายในอ่างเก็บน้ำคลองขวางตำบลท่ากุ่มอำเภอเมืองจังหวัดตราดหลังรับแจ้งได้ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ใกล้เคียงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเบื้องต้น เมื่อเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยพบร่างดาบตำรวจบรรยงสุนัข ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดหมดสติหลังลูกน้องช่วยขึ้นมาจากอ่างคลองขวางจากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เร่งนำร่างดาบตำรวจบรรยงออกจากที่เกิดเหตุพร้อมประสานรถกู้ชีพโรงพยาบาลกรุงเทพตราดเดินทางมารับระหว่างทางเนื่องจากดาบตำรวจบรรยงมีอาการสาหัสไม่มีชีพจรเจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจและใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจเข้าช่วยเหลือแต่ก็ยังไม่ดีโดยมีภรรยาที่ยืนดูและให้กำลังใจอย่างใกล้ชิดก่อนที่รถกู้ชีพโรงพยาบาลกรุงเทพตราจะเดินทางมารับก่อนที่รถกู้ชีพโรงพยาบาลกรุงเทพตราจะเดินทางมารับตัวนำส่งโรงพยาบาลทำการรักษาต่อไปสุดท้ายไม่สามารถยื้อชีวิตดาบตำรวจบรรยงสุนัขได้เสียชีวิตในเวลาต่อมาลูกน้องดาบตำรวจบรรยงกล่าวว่าก่อนเกิดเหตุดาบตำรวจบรรยงนั่งแพลงไปในอ่างเก็บน้ำแต่ปรากฏว่าดาบตำรวจบรรยงพลาดตกจากแพจมน้ำหายไปตนจึงรีบลงไปช่วยเหลือและพบว่าดาบตำรวจบรรยงจมน้ำอยู่ในอ่างเก็บน้ำซึ่งมีความลึกกว่า3 เมตรก่อนจะนำตัวขึ้นมาจากน้ำส่วนตนเองยังไม่ทราบว่าดาบตำรวจบรรยงพลาดตกจากแพได้อย่างไรสำหรับดาบตำรวจบรรยงสุนัขตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดเป็นตำรวจน้ำดีของจังหวัดตราดเป็นที่รักของเพื่อนข้าราชการตำรวจและอาศัยช่วงเวลาว่างทำสวนผลไม้ในตำบลท่ากุ่มซึ่งเป็นคนอัธยาศัยดีขยันทำงานเป็นตัวอย่างที่ดีและเป็นที่รักของประชาชนในตำบลท่ากุ่ม จังหวัดตราดตรวจรับหน้ากากอนามัยที่ได้รับการจัดสรรจากกระทรวงมหาดไทยก่อนส่งมอบให้กลุ่มเป้าหมายทั้ง 4 กลุ่มในทุกอำเภอว่าที่ร้อยตรีพิเชียร ลิมหวังอยู่ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดมอบหมายให้นายธีรชัยลิ้มประสิทธิศักดิ์ปลัดจังหวัดตราดเป็นประธานในการตรวจรับหน้ากากอนามัยที่ได้รับการจัดสรรจากกระทรวงมหาดไทยเป็นวันที่ 3 จำนวน 2,000 ชิ้นโดยมีบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดทำหน้าที่ในการจัดส่งหน้ากากอนามัยให้กับจังหวัดต่างๆซึ่งจังหวัดตราดได้ตั้งคณะกรรมการตรวจรับหน้ากากอนามัยดังกล่าวในทุกวันของการส่งมอบที่ศาลากลางจังหวัดตราดทั้งนี้ตามที่กระทรวงมหาดไทยได้จัดสรรหน้ากากอนามัยให้กับทุกจังหวัดทั่วประเทศในเบื้องต้นจำนวน 7 วันต่อเนื่องเพื่อให้จังหวัดนำไปจัดสรรให้กับบุคคล 4 กลุ่มประกอบด้วย 1. ผู้ปฏิบัติหน้าที่ใกล้ชิดสัมผัสผู้ป่วยในหมู่บ้านในชุมชนอาทิอาสาสมัครสาธารณสุข 2. ผู้ปฏิบัติงานให้บริการประชาชนสำนักทะเบียนสถานีตำรวจ 3. กลุ่มพนักงานเก็บขยะและเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจจุดคัดกรองและ 4 กลุ่มเสี่ยงกลุ่มเปราะบางได้แก่ผู้ป่วยผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวซึ่งจังหวัดตราดได้มอบหมายให้ที่ว่าการปกครองจังหวัดตราดดำเนินการจัดสรรให้กับกลุ่มเป้าหมายทั้ง 4 กลุ่มแล้วจำนวน 4,000 ชิ้นในทุกอำเภอส่วนอีก 2,000 ชิ้นที่ได้รับมอบในวันนี้จะได้ดำเนินการจัดสรรให้กับทุกอำเภอจัดสรรให้กับทั้ง 4 กลุ่มต่อไป จังหวัดตราดแจ้งเตือนประชาชนระวังปัญหาจากพายุฤดูร้อนในระยะนี้นายสุภมิตรชินศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่ 7 ลงวันที่มีผลกระทบ ระหว่างวันที่ 2 ถึง 5 เมษายน 2563 จากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศลาวและทะเลจีนใต้ส่งผลกระทบให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดพาความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคเหนือตอนล่างประกอบกับในช่วงที่ผ่านมาประเทศไทยมีอากาศร้อนจัดจึงอาจส่งผลกระทบให้เกิดพายุฤดูร้อนดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมป้องกันรับมือและลดผลกระทบและสร้างการรับรู้ของประชาชนจากสถานการณ์ดังกล่าวจึงขอให้อำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแจ้งประชาชนในพื้นที่ติดตามข้อมูลสภาวะอากาศข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดเพื่อระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกรรโชกแรงรวมทั้งวาตภัยที่อาจจะเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งก่อสร้างหรือป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันผลผลิตทางการเกษตรที่อาจจะได้รับความเสียหายสามารถติดตามข้อมูลการพยากรณ์อากาศได้ทางเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ go.th หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงทั้งนี้หากเกิดสถานการณ์ขอให้อำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรายงานมายังกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดภายใน 24 ชั่วโมงทางหมายเลขโทรศัพท์ 039525727-30